ตำรวจที่ติดตามจับกลุ่มนายชวลิตทองด้วงหรือว่าเสี่ยแป้งที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลเชื่อว่าเข้าใกล้ตัวเสี่ยแป้งเข้าไปทุกขณะแล้วนะคะความเคลื่อนไหวล่าสุดนาทีนี้คือการที่ลูกน้องคนสนิทของเสี่ยแป้งก็คือในปอยกับนายบิ๊กที่เป็นคนพาเสี่ยแป้งหนีออกมาจากโรงพยาบาลเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ ตำรวจควบคุมตัวนายจักรีหรือนายบิ๊กคนที่ให้การช่วยเหลือนายชวลิตหรือเสี่ยแป้งหลบหนีออกจากโรงพยาบาลขณะรอมอบตัวอยู่ภายในวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะตำรวจนำตัวขึ้นรถมาสอบสวนที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน34ขออภัยค่ะกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่434จังหวัดพัทลุงเพื่อสอบปากคำขยายผลไปยังแหล่งซ่อนตัวของนายชวลิต ในบิ๊กให้ข้อมูลตำรวจถึงที่ซ่อนรถยนต์กระบะอีก1คันที่พานายชวลิตหลบหนีในคืนวันเกิดเหตุบอกว่าไปจอดทิ้งเอาไว้ในสวนมะม่วงในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลพญาขันอำเภอเมืองพัทลุงตำรวจก็เดินทางไปตรวจยึดมาได้นะคะเป็นรถกระบะคันนี้ค่ะกระบะอีซูซุสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ในจุดที่ในบิ๊กให้การภายในรถพบกระเป๋าผ้าสีดำที่มีป้ายทะเบียนรถแล้วก็เอกสารจำนวนหนึ่ง ญาติของในบิ๊กเป็นผู้ประสานตำรวจให้ในบิ๊กมอบตัวบอกว่าโล่งใจที่ในบิ๊กไม่ต้องหลบหนีอีกต่อไป
ตอนมาตีปลาเออ
ไม่ติดตัวอีกุนว่ามันนี่ก้าวหมอบตัวแล้ว
ตามตัวเลยอะ
มันแต่ว่ามันว่าไอ้ไปยันไอ้ล่วงไปนะตรงนี้มันว่าไอ้ล่วงไปเอาตัวมันเองแต่ว่าตำรวจมันไม่หมอบตัว
ส่วนอีกคนนึงค่ะนายปอยหรือนายจิรวุฒิผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่ประสานขอเข้ามอบตัวที่หลังวัดท่าแคตำบลท่าแคอำเภอเมืองพัทลุงนะคะตำรวจได้นำตัวมาที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่434เช่นเดียวกันกับนายบิ๊กค่ะ พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 เดินทางมาสอบปากคำทั้งนายบิ๊กและนายปอยด้วยตัวเองนะคะบอกว่าทั้งสองคนให้การเป็นประโยชน์เชื่อว่านายชวลิตหรือว่าเสี่ยแป้งยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่เขตรอยต่อจังหวัดพัทลุงค่ะ
ก็อยู่ในเขตรอยต่อนะครับระหว่างช่วงพัทลุง นะครับในเขตพื้นที่ที่เราตามอยู่เนี่ยตามที่
ค่ะเขา ได้เผยไหมคะว่าพาภรรยาไปด้วยหรือว่าลูกยังไง
ก็เขามารับภรรยาไปกับลูกไปครับหลังจากที่แยกย้ายกันก็เนื่องจากว่าตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาสำนึกผิด นะครับแล้วว่าสิ่งที่ทำไปก็พยายามที่จะหาคนติดต่อ ให้ช่วย นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็มานั่งนึกได้แล้วก็เข้ามอบตัวในวันนี้ครับ
การหลบหนีของนายชวลิตหรือว่าเสี่ยแป้งนาโนดนั้นเกิดขึ้นในช่วงกลางดึกวันที่ 22 ตุลาคมนะคะตอนนี้เท่าที่มีข้อมูลตำรวจพบผู้เกี่ยวข้อง 7 คนเราจะมาดูกันว่าแต่ละคนนั้นเกี่ยวข้องอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าไปดูผู้ต้องขังที่กำลังหลบหนีแล้วก็ราชทัณฑ์ต้องการตัวตอนนี้เพิ่มรางวัลนำจับเป็น1 ล้านบาทก็คือนายชวลิตที่เรากำลังพูดถึงหรือเสี่ยแป้งนั่นเองผู้เกี่ยวข้องคนแรกค่ะคือนายคเนศหรือบอย คนนี้เนี่ยช่วยนายชวลิตอย่างไรคนนี้เมื่อนายชวลิตไปรักษาทันตกรรมที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชวันที่ 20 ตุลาคมก่อนที่จะหนี 2 วันนะคะบอยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพยาบาลคืนนั้นเลยนำซิมโทรศัพท์อุปกรณ์ตัดโซ่ตรวนอาวุธปืนชุดสำหรับเปลี่ยนมาให้นายชวลิตแต่ว่าโซ่ตรวนเนี่ยตัดไม่ได้จากนั้นบอยก็กลับออกไปก่อนนะคะ แต่ว่าวันถัดมา 21 ตุลาคมมีผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มมาอีกคนก็คือนายบิ๊กหรือจักรีคนนี้เป็นลูกน้องคนสนิทของนายชวลิตที่เพิ่งจะมอบตัวเนี่ยแหละค่ะแฝงตัวไปอยู่กับญาติคนไข้ทำหน้าที่ส่งกุญแจให้ไขกุญแจมือจากนั้นก็ไปนั่งรอในรถก่อนที่นายชวลิตจะขึ้นรถหลบหนีไปนะคะบิ๊กเนี่ยเป็นคนขับรถ1 ใน 3 คันที่ร่วมขบวนหลบหนี ถ้าจำกันได้ในช่วงหลบหนีจะเห็นภาพจากวงจรปิดที่พบรถยนต์ทั้งหมด 3 คันประกอบไปด้วยรถยนต์กระบะมิตซูบิชิสีขาวบิ๊กเนี่ยแหละค่ะคือคนขับรถคันนี้นะคะรถยนต์กระบะอิซูซุสีขาวเป็นอีกคันหนึ่งแล้วก็รถเก๋งฮอนด้าซีวิคสีดำนะคะจะเห็นทั้ง3คันค่ะ
ระหว่างนั้นค่ะมีรายงานว่าบิ๊กพานางวิลาวันหรือทราย เป็นภรรยาหลบหนีไปด้วยก่อนจะกลับมาที่บ้านแต่ว่าตัวภรรยาของนายบิ๊กหรือทรายปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ไปกับบิ๊กยืนยันว่าเธออยู่บ้านตลอดไม่ได้ไปไหนแต่ว่าตำรวจก็ยังออกหมายจับทรายเพิ่มอีก1คนมาเป็นคนที่4เพราะไปพบข้อมูลว่าทรายทำหน้าที่โอนเงินให้กับหนึ่งในคนที่พานายชวลิตหลบหนีก็คือในหนอนค่ะ ในหนอนกลายเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นคนที่5ในหนอนคือใครคุณผู้ชมดูข้างล่างสุดนะคะตรงกลางในหนอนคือคนที่ขับรถยนต์เก๋งสีดำนำหน้าเปิดทางหรือทำนองว่าเป็นการคุ้มกันนะคะเปิดทางให้รถกระบะมิตซูบิชิไทรทัน4ประตูสีขาวที่คาดว่านายชวลิตนั่งอยู่นะขับผ่านไปที่สี่แยกแล้วก็เป็นคันที่เจ้าหน้าที่ยึดรถได้ที่สำนักสงฆ์พัทลุงนะคะคันที่เป็นกระบะสีขาวเมื่อสักครู่เราบอกว่าในหนอนเป็นคนขับรถเก๋งสีดำใช่ไหมคะคนขับรถกระบะอีซูซุสีขาวก็คือในบิ๊กส่วนคนขับรถกระบะมิตซูบิชิที่คาดว่าเสี่ยแป้งนั่งมาก็คือนายจิรวุฒิหรือนายปอยค่ะ นายจิรวุฒิหรือนายปอยก็คือคนที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดภาพเดียวกับที่พานายชวลิตเดินออกมาจากลิฟต์ออกมาจากโรงพยาบาลลงมาที่ห้องโถงโรงพยาบาลชั้นหนึ่งแบบไม่มีเครื่องพันธนาการคนนั้นล่ะค่ะนายปอยนะคะเดินออกมาจากลิฟต์ตอนเวลาประมาณเที่ยงคืนนิดๆของวันที่ 22 ตุลาคม
แล้วก็ยังมีผู้ที่เกี่ยวข้องอีก2คนนะคะก็คือนางสาววิลาวันหรือไหมคนนี้ทำหน้าที่เฝ้าไข้นายชวลิตแล้วก็ไปซื้อโทรศัพท์มาให้ตอนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแต่ว่านางสาวไหมไม่ได้ทำเองมีคนที่จ้างวานนางสาวไหมค่ะก็คือนางสาวยุวเรศหรือหมวยจ้างนางสาวไหมมาเฝ้าไข้นายชวลิต สำหรับความคืบหน้าในวันนี้ก็คือตำรวจควบคุมตัวผู้เกี่ยวข้องแล้ว6คนก็คือนางสาวไหมคนเฝ้าไข้นางสาวหมวยคนที่จ้างให้เฝ้าไข้นายบอยคนที่ไปหานายชวลิตที่โรงพยาบาลคนแรกทรายภรรยาของนายบิ๊กที่โอนเงินให้หนอนและ2คนที่ติดต่อมอบตัวก็คือนายบิ๊กคนนำกุญแจไปให้กับนายปอยผู้พาหลบหนีสรุปแล้วตอนนี้ยังเหลือนายหนอนนะคะที่ตำรวจเตรียมออกหมายจับกับตัวนายชวลิตหรือว่าเสี่ยแป้งเองซึ่งเป็นผู้ต้องขังที่กำลังหลบหนีกันอยู่ค่ะ